ค่ะเรียนผู้บริหารนะคะและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวมานิกาอ่อนบุญจากทีม Audit นะคะ ค่ะในส่วนของวันนี้จะชี้แจงแนวทางการตรวจสอบการจ่ายชดเชยและคุณภาพบริการปีงบประมาณ 2568 นะคะประเด็นหลักๆวันนี้จะมีวัตถุประสงค์การตรวจสอบแนวทางการตรวจสอบการจ่ายชดเชย Pre และ Post Audit นะคะและหลักเกณฑ์การตรวจสอบกรณีที่พบความไม่ถูกต้องค่ะค่ะหน้าที่ของสปสช.ตามพรบ 2545 ค่ะได้กำหนดหน้าที่สปสช.ตามมาตรา 26 มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบเอกสารหลักฐานการเรียกเก็บค่าใช้จ่าย ค่ะโดยสำหรับประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะกรณีตรวจสอบพบความไม่ถูกต้องขออภัยค่ะตรวจสอบเอกสารหลักฐานการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายค่ะปีพ.ศ. 2567 นะคะจะมีด้วยกัน3หมวดหมวดแรกจะเป็นแนวทางการตรวจสอบเอกสารหลักฐานหมวดที่2วิธีการตรวจสอบเอกสารหลักฐานค่ะและหมวดที่3ที่จะเน้นย้ำเป็นพิเศษนะคะคือกรณีตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่พบความไม่ถูกต้องค่ะค่ะสำหรับหมวดที่3กรณีตรวจสอบเอกสารหลักฐานพบความไม่ถูกต้องค่ะทางสปสช.จะมีการชะลอการจ่ายระงับการจ่ายหรือเรียกเงินคืนและดำเนินการตามระเบียบคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติว่าด้วยวิธีการเกี่ยวกับการตรวจสอบเอกสารหลักฐานการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขค่ะ และในส่วนของวัตถุประสงค์ในการตรวจสอบอะค่ะเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลนะคะเพื่อที่จะนำข้อมูลประกอบการเบิกจ่ายชดเชยเพื่อให้หน่วยบริการได้รับการชดเชยค่าบริการที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์รวมถึงการพัฒนาระบบข้อมูลการให้บริการสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยค่ะค่ะถัดไปจะเป็นแนวทางการตรวจสอบเอกสารหลักฐานนะคะทางสปสช.เราจะมีเอกสารอ้างอิงเป็นหนังสือแนวทางการตรวจสอบของ3กองทุนนะคะปี 2566 ค่ะโดยคู่มือใน3กองทุนนี้ค่ะจะมีรายละเอียดการบันทึกเวชระเบียนต่างๆให้หน่วยบริการค่ะบันทึกข้อมูลได้อย่างถูกต้องซึ่งพี่ๆค่ะสามารถดาวน์โหลดคู่มือตามลิงก์ที่แจ้งในสไลด์ได้เลยนะคะสามารถศึกษาข้อมูลรายละเอียดจากคู่มือเพิ่มเติมได้ค่ะค่ะถัดไปจะเป็นระเบียบคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะกรณีที่ตรวจสอบพบความไม่ถูกต้อง โดยไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขเกี่ยวกับการจ่ายค่ะไม่พบหลักฐานการให้บริการหรือกระทำการอื่นใดอันเป็น เหตุให้สำนักงานต้องจ่ายค่าใช้จ่ายแก่หน่วยบริการมากเกินควรแก่กรณีค่ะให้สำนักงานพิจารณาดำเนินการดังต่อไปนี้คือ 1 เรียกคืนค่าใช้จ่ายที่หน่วยบริการได้รับพร้อมดอกเบี้ยหรือในกรณีที่หน่วยบริการไม่ยอมคืน ค่าใช้จ่ายพร้อมดอกเบี้ยค่ะให้สำนักงานดำเนินการฟ้องร้องทางแพ่งต่อไป 2 จะเป็นการระงับหรือชะลอการจ่ายค่าใช้จ่ายหน่วยบริการที่มีสิทธิ์ได้รับนะคะ 3. ร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีทางอาญากับผู้กระทำความผิด 4. แจ้งสภาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการต่อผู้ประกอบวิชาชีพ และ 5 จะพิจารณาว่าหน่วยบริการนั้นกระทำความผิดให้บริการสาธารณสุขหรือไม่ โดยอนุกรรมการสอบสวน 4 จากส่วนกลางค่ะจะเป็นผู้พิจารณาค่ะ ถัดไปเป็นแนวทางการตรวจสอบชดเชยคุณภาพบริการปีงบประมาณ 2568 นะคะ การตรวจสอบก่อนการจ่ายหรือว่า Pre-Audit ค่ะ จะตรวจสอบผ่านระบบเฝ้าระวังและกำกับติดตามการเบิกจ่ายชดเชยหรือ SMCS ค่ะ จะตรวจสอบข้อมูลทุกวันนะคะ โดยผู้ตรวจสอบของสปสช.เขตค่ะ และวิธีการตรวจสอบค่ะจะมี 1. ตรวจสอบข้อมูลบริการที่เกินจำนวนที่กำหนดเกณฑ์และเงื่อนไข การจ่ายตามศักยภาพของหน่วยบริการผ่านระบบ SMCS ค่ะ 2. จะมีการสุ่ม telephone audit และ 3 จะเป็นการลงตรวจสอบณหน่วยบริการ และในกรณีของการอุทธรณ์ข้อมูลที่ถูกปฏิเสธการจ่ายค่ะ สามารถตรวจสอบได้จาก REP หรือว่าระบบอุทธรณ์ได้นะคะ ระยะเวลาในการอุทธรณ์ก็สามารถอุทธรณ์ได้ 2 ครั้ง และอุทธรณ์ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 68 ค่ะ ในส่วนของ Post Audit ค่ะ วิธีการตรวจสอบก็จะคล้ายๆกันนะคะ มีการสุ่มติดต่อผู้รับบริการ หรือว่าลงตรวจสอบณหน่วยบริการนะคะ แต่กรณีการอุทธรณ์ของ Post Audit ค่ะ สปสช.จะมีหนังสือแจ้งไปทางหน่วยบริการให้ส่งเวชระเบียน ตามช่องทางต่างๆ ที่สปสช.กำหนด และระยะเวลาในการอุทธรณ์ก็สามารถอุทธรณ์ได้ 2 ครั้งเช่นกันนะคะ ระยะเวลาครั้งละ 15 วัน ส่วนข้อแตกต่างกรณีของ Pre และ Post Audit ค่ะ คือ Pre Audit จะมีการดูข้อมูลจากระบบ SMCS รายวันได้ แต่ถ้าเป็นกรณีของ Post Audit ค่ะ ทางสปสช.จะมีหนังสือแจ้งไปค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเข้าสู่ระบบอุทธรณ์สำหรับหน่วยบริการกรณีตรวจสอบก่อนจ่ายชดเชยนะคะ หากทางหน่วยบริการค่ะไม่ผ่านการตรวจสอบ ก็สามารถอุทธรณ์ผ่าน URL ด้านบนสไลด์ได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะทางสปสช.เราค่ะจะมีการตรวจสอบในส่วนของการให้บริการ และศักยภาพการให้บริการค่ะของหน่วยบริการ ถ้าหากว่าต้องการอุทธรณ์ก็สามารถแนบเอกสารเพิ่มเติมเข้ามาได้ อย่างเช่นหนังสือรับรองการให้บริการ เวชระเบียนยืนยันการให้บริการหรือว่าสพ7ค่ะ ซึ่งทางสปสช.ก็จะมีการแจ้งเหตุผลกรณีที่โดนปฏิเสธอะค่ะว่าหน่วยบริการจะต้องแนบอะไรบ้าง โดยอุทธรณ์ได้2ครั้งก็คืออุทธรณ์ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 68 ค่ะ ค่ะถัดไปจะเป็นกรณีบริการของหน่วยนวัตกรรมนะคะ เบื้องต้นทางสปสชเราค่ะจะนำข้อมูลใน CPP ค่ะมาพิจารณาการเบิกจ่ายด้วย ดังนั้นจะแจ้งให้ทางหน่วยบริการนะคะบันทึกข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน เช่นเวลาทำการหากมีการแก้ไขเวลาทำการก็จะให้ไปแก้ใน CPP ให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็ข้อมูลบุคลากรก็เช่นกันค่ะ ควรบันทึกข้อมูลบุคลากรให้เป็น ข้อมูลปัจจุบันเช่นกัน ถ้ามีบุคลากรมากกว่า1คนที่ให้บริการนะคะ ก็ควรบันทึกให้ครบถ้วนตามจำนวนผู้ให้บริการจริงด้วย แล้วก็ในส่วนที่จะเน้นย้ำเป็นพิเศษนะคะ กรณีที่ เวลาการให้บริการนะคะ ถ้ามีการขอออเทนก่อนเวลาทำการ หรือว่าไม่ตรงกับข้อมูลในสพ7อันนี้จะเป็นการกระทำความผิดในพรบสถานพยาบาลนะคะ เลยอยากเน้นย้ำว่าให้บริการตามข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ ค่ะถัดไปจะเป็นแนวทางการดำเนินการหลังการ Post Payment Audit นะคะ ค่ะซึ่งทางภารกิจของสปสชเขตค่ะ จะมีการกำกับติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลการจ่ายชดเชยในเขตพื้นที่ และข้อมูลจากการลงพื้นที่ค่ะ โดยจะมีการกำหนดรายการและเป้าหมายการตรวจสอบ โดยเราจะดูข้อมูลจากหน่วยบริการที่ผิดปกติจะแบ่งเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีแรกจะเป็นการลงพื้นที่เยี่ยมหน่วยบริการ และกรณีที่ 2 เป็นการตรวจสอบเอกสารเวชระเบียนโดยทีม audit ค่ะ ถ้าหากว่าหลังการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ หากพบการเบิกจ่ายไม่ถูกต้องจะทำการเรียกเงินคืนตามผลการตรวจสอบ หรือกรณีที่มีประเด็นเข้าข่ายอันเป็นเท็จค่ะ จะส่งทางเสนอขออภัยค่ะ จะมีการส่งเสนอขออนุมัติชะลอระงับการจ่าย หรือเสนอคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริง คณะกรรมการควบคุมและคณะสอบสวน 4 ค่ะ ค่ะในส่วนของแนวทางการตรวจสอบชดเชยนะคะ คุณภาพบริการก็จะมีประมาณนี้ค่ะ